ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมและสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะและในคลิปวิดีโอของเรานะครับเราจะพาผู้ชมนั้นนะครับผมนะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ห้า สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับ Blox Fruits นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่า ห้า ข้อที่พี่พูดถึงนี้นะครับผมนะจะมีอันไหนที่คุณผู้ชมนั้นรู้แล้วบ้างนะครับผมนะถ้าข้อไหนที่คุณผู้ชมรู้แล้วเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันนะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับผมนะถ้าข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดยังไงอย่าลืมให้อภัยพี่ด้วยนะครับผมนะฮะก็อาจจะไม่ค่อยแน่นเรื่องของข้อมูลเท่าไหร่นะครับผมนะแต่พี่ก็มีการเตรียมมีการอ่านมาบ้างแล้วนะครับผมนะทำความเข้าใจมาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมนะรับฟังรับชมให้ดีนะครับผมนะฮะโอเคครับผมนะก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมนะขอเข้าคอนเซปต์เดิมของช่องก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมฮะในคลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะเอาจริงอีกแล้วนะครับผมมาดูซิว่าจะสุ่มได้ทางด้านของผลอะไรนั่นเองนะครับผมนะฮะพร้อมไปครับเอาไปจะเฮ้ยคุณผู้ชมกูเฮ้ยมาหลาย อี พี แล้วนะครับผมนะแสบคอหมดแล้วนะครับผมได้ได้ผลอะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมฮะขออนุญาตเก็บไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมนะใครอยากได้มาเอาไปเลยนะครับผมนะฮะโอเคไม่รอช้านะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับอันดับที่หนึ่งนะครับผมนั่นก็คือค่าหัวสิบล้านนะครับผมนะเมื่อเราเล่นเป็นทางด้านของฝ่ายโจรสลัดนะครับผมนะฮะซึ่งมีค่าหัวสิบล้านขึ้นไปแบบนี้นะครับผมนะฮะเราจะมีสิทธิ์นะครับผมนะเรียกเจ้าทะเลได้นั่นเองนะครับผมนะนั่นก็คือ Summon Sea Beast นั่นเองนะครับผมนั่นก็คืออันนี้นะครับเมื่อเรากดใช้นะครับผมนะเราจะเป็นการเรียกเจ้าทะเลขึ้นมาจากน้ำนะครับผมแบบนี้นะฮะอ่า เรียกได้มากสุดเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับผมนะหรือว่ามากกว่านั้นก็แล้วแต่เลยนะครับผมนะฮะอ่าเมื่อเจ้าทะเลออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมนะเจ้าทะเลจะตีมอนหรือว่าศัตรูที่ใกล้ที่สุดนะครับผมแบบสุ่มนั่นเองนะครับผมนะไม่สามารถที่จะบังคับมันได้เลยนะครับผมนะสามารถเอาไปใช้ลงดันก็ได้นะครับผมนะฮะมอนทุกตัวนะครับผมนะที่ถูกเจ้าทะเลฆ่านั้นนะครับผมเราจะไม่ได้ค่าประสบการณ์หรือว่า อี เอฟ พี หรือว่าเงินแต่อย่างใดเลยนะครับผมนะฮะบางคนอาจจะสงสัยเพิ่มเติมนะครับผมนะถ้าเราสิบล้านไปแล้วเนี่ยเราได้ที่เสกเจ้าใช่ไหมฮะแล้วถ้าวันดีคืนดีเราตกมาอยู่ที่เก้าล้านเนี่ยที่เสกก็ยังจะอยู่กับเรานั่นเองนะครับผมนะฮะไม่หายไปไหนนะครับผมนะคุณผู้ชมฮะต่อมานะผมนั่นก็คือฉายา Pirate King นะครับผมนะเป็นฉายาที่ได้ยากที่สุดใน map นี้แล้วนะครับผมนะฮะเป็นเงื่อนไขที่แบบโอ้โหโคตรยากโคตรลำบากคุณผู้ชมฮะและโอกาสได้เนี่ยไม่ใช่มีสิทธิ์ที่จะได้ทุกคนนะครับผมนะน้อยมากเลยที่จะได้มันมานะครับผมนะฮะถามว่าฉายา Pirate King นั้นเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวพี่จะ search หารูปมาแปะไว้ให้นะครับผมน่าจะเป็นฉายาสีเหลืองแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะคือแบบมันเท่มากนะครับมันแสดงถึงบารมีนะครับผมนะฮะทีนี้เรามาพูดถึงการทำกันบ้างนะครับผมมันทำได้ยังไงมันหาได้ยังไงนะครับผมนั่นก็คือนะครับผมเราต้องมี clan นะครับผมนะฮะ clan ของเราเนี่ยนะครับผมนะต้องมีค่าหัว clan รวมกันแล้วนะครับผมนะติดหนึ่งในสิบนะครับผมนะของ top clan ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมนะถามว่าเช็คได้จากที่ไหนนะครับผมนะสามารถเช็คได้ที่รูปหัวกระโหลกไขว้ตรงนี้เลยนะครับหลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับผมนะให้เราสังเกตทางขวามือนะครับผมนะฮะจะเห็นแบบว่านะครับผมนะแต่ละ clan เนี่ยมีค่าหัวนะครับผมนะรวมกันแล้วเนี่ยประมาณ เก้ ก้าร้อย ล้านเลยนะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้น่าจะเป็นค่าหัว clan ของแอดมินหรือเปล่านะครับผมนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะเพราะว่าค่าหัวมันเกิน หนึ่ง บี ไปแล้วคุณผู้ชมฮะปกติแล้วนะครับผมค่าหัว clan รวมกันเนี่ยนะครับผมก็ประมาณ สามสิบ ล้านคูณสามสิบ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ล้านนั่นเองนะครับผมนะฮะสรุปตามนี้นะครับผมนะฉายา Pirate King นะครับผมนะได้มาจากการที่เราต้องมีค่าหัว clan นะครับผมนะรวมกันนะครับผมนะติด top หนึ่งในสิบนั่นเองนะครับผมนะและคนที่มีสิทธิ์ได้นะครับผมนะไม่ใช่ลูก clan นะครับผมนะนั่นก็คือหัว clan นั่นเองนะครับผมนะฮะคือบอกเลยนะครับว่าในหนึ่ง clan เนี่ยมีแค่หัว clan คนเดียวที่ได้เท่านั้นนะครับผมนะคิดดูฮะว่ามันยากขนาดไหนนะครับผมนะสำหรับฉายา Pirate King นั่นเองนะครับผมนะฮะส่วนตัวพี่เองเนี่ยก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับผมนะฮะอยากได้ฉายานี้มาครอบครองเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะอันดับต่อมานะผมนะสิ่งที่เราควรรู้นะครับผมนั่นก็คือดาบโยรุของเราเนี่ยสามารถทำเป็นเวอร์ชั่นขาวดำได้นั่นเองนะครับผมนะฮะคือผู้เล่นเก่าเนี่ยนะครับผมน่าจะรู้กันทั้งเซิร์ฟอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่สามารถรับรู้ไปพร้อมๆกันได้นะครับผมนะบางคนเขายังไม่รู้นะครับผมนะฮะสิ่งแรกเลยนะครับผมนะดาบโยรุเนี่ยสามารถที่จะมีสองเวอร์ชันได้นะครับผมนั่นก็คือเวอร์ชันแรกนะครับผมนะเวอร์ชันที่ซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับผมนะฮะกับเวอร์ชันที่สองนะครับผมนะกับเวอร์ชันที่มันเป็นแบบนี้นะครับผมนะอ่ามีคลื่นพลังที่ใหญ่กว่านะครับผมนั่นก็คือเวอร์ชันที่สองนั่นเองนะครับผมนะเป็นเวอร์ชันโยรุที่เขานิยมใช้กันนะครับแต่มันสามารถพัฒนาไปได้อีกนะครับผมเป็นเวอร์ชันโยรุขาวดำนั่นเองนะครับผมนะฮะเงื่อนไขในการทำเนี่ยก็แสนสุดที่จะยากอยู่เหมือนกันนะครับผมนะเพราะต้องใช้ Fist of Darkness นะครับผมนะหรือว่าเราต้องตีเจ้านะครับผมเนี่ยเพื่อให้มันมีโอกาส drop ทั้งสองชิ้นนะครับผมนะฮะแล้วก็มาทำได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะพี่จะไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับผมในเรื่องของการทำนะครับผมนะแต่พี่จะมาบอกว่านะครับผมมันสามารถทำเป็นโยรุขาวดำได้นั่นเองนะครับผมนะเดิมทีแล้วเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับผมนะฮะอ่ามี skill นะครับผมนะค่อนข้างที่จะเท่เฟี้ยวฟ้าวอยู่แล้วนะครับผมแต่แต่มันสามารถเพิ่มบารมีความเท่ได้อีกนะครับผมโดยการที่เรามากดใช้หรือว่ามากดเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมนะฮะอ่าคุยกับแอดมินตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่า enable นะครับผมนะฮะหรือว่าใช้ skin สีขาวนั่นเองนะครับผมนะฮะถามว่าโยรุนี้นะครับผมนะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีขาวมันได้อะไรครับผมนะได้แค่บารมีความเท่นะครับผมนะไม่ได้มี damage เพิ่มเติมอะไรเลยนะครับผมนะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับผมนะพร้อมไปครับปึ๊บนี่เป็นยังไงครับผมนะเป็นสีขาวนะครับผมนะโคตรเท่นะครับผมนะอ่าโยรุขาวดำนั่นเองนะครับผมนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะฮะสามารถไปค้นคว้าหาความรู้ได้ที่ YouTube เลยนะครับว่ามันทำยังไงนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะมากดปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะที่เกาะ Graveyard หรือว่าเกาะซอมบี้นั่นเองนะครับผมนะฮะอันดับต่อมานะผมนะสิ่งที่คุณผู้ชมควรรู้นะครับผมนั่นก็คือ เอ็น พี ซี อยู่ข้างบนนี้นะครับผมนะหลายคนคงจะกดเข้าไปแล้วนะครับผมนะว่ามันทำอะไรได้ว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับผม เอ็น พี ซี กัปตันตัวนี้นะครับผมนะเป็น เอ็น พี ซี ที่ใช้ในการเพิ่มลูก clan นะครับผมหรือว่าสมาชิกใน clan นั่นเองนะครับผมนะฮะอย่างเช่นตอนนี้ของพี่เนี่ยนะครับมีสมาชิกใน clan อยู่ทั้งหมด สิบห้า คนนะครับผมนะฮะก็คือเป็น max สูงสุดแล้วล่ะนะครับแต่ถ้าเรากดคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เมื่อไหร่นะครับผมจะเป็นการเพิ่มประชากรใน clan นั่นเองนะครับผมโดยการเสีย fragment นะครับผมหรือว่าเงินม่วงของเราตรงนี้นะครับผมนะส องพัน นะครับผมหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย นี่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวดูก่อนอ่าประมาณ สองพัน นะครับผมนะกด trade ไปปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าพี่จะได้อะไรนะครับคุณผู้ชมฮะก็คือเป็นการเพิ่มจำนวนลูก clan นั่นเองนะครับผมจาก สิบห้า เป็น สิบหก นะครับผมต่อ สองพัน fragment นั่นเองนะครับผมนะฮะพี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะต้องสงสัยแน่นอนนะครับว่าเฮ้ยตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้มันทำอะไรได้ใช่แล้วครับผมนะมันเป็นการเพิ่มสมาชิกใน clan นั่นเองนะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมนะจะมีทั้งหมดสองโลกด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือโลกที่สองกับโลกที่สามนะครับผมโลกที่สองก็อยู่เกาะซอมบี้เลยนะครับผมนะส่วนโลกที่สามก็อยู่เกาะต้นไม้ใหญ่นั่นเองนะครับผมนะฮะอย่าไปเผลอกดเล่นนะครับผมนะหลายคนที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาชอบมากดคุยกันนะครับผมนะเอ๊ะมันทำอะไรได้วะอะไรนะครับผมนะเหมือนว่าเป็นการซื้ออะไรสักอย่างนะครับผมนะแต่สุดท้ายก็หัวร้อนนะครับเฮ้ยซื้อแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะเปิดกระเป๋าขึ้นมาดูให้ไม่ได้อะไรเลยสุดท้ายแล้วนะครับผมนะที่เราเสียไปนั่นก็คือ fragment สองพันนะครับผมแลกกับประชากรหนึ่งคนที่ได้มานั่นเองนะครับผมนะฮะก็อย่าไปหากดเล่นก็อย่าไปหาทำกันนะครับผมนะใครที่ไม่ใช่หัว clan นะครับผมนะจะเสีย fragment ฟรีอะไรประมาณนี้นะครับผมผู้ชมฮะอันดับสุดท้ายนะครับผมนะคุณรู้หรือไม่ว่าเจ้าทะเลเกิดตอนไหนเมื่อไหร่นะครับผมนะฮะจะบอกให้เลยนะครับว่าเจ้าทะเลนั้นจะเกิดทุกๆห้านาทีนะครับผมนะฮะแต่มีเงื่อนไขอยู่ว่านะครับผมนะฮะภายในห้านาทีนี้นะครับผมนะมันจะมีโอกาสเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะครับผมนะฮะสมมุติว่านะครับผมนะฮะถ้าเจ้าทะเลไม่เกิดภายในห้านาทีเนี่ยนะครับผมนะเรือมันจะเกิดแทนนะครับผมนะฮะถ้าเรือเกิดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะเราก็ต้องนับไปอีกห้านาทีนะครับผมดูซิว่าเรือมันจะเกิดหรือว่าเจ้ามันจะเกิดนะครับภายในสองครั้งนะครับผมนะถ้าเรือเกิดติดต่อกันนะครับผมนะครั้งที่สามการันตีว่าเจ้าเกิดแน่นอนนะครับผมนะฮะให้เข้าใจว่าอย่างนี้นะครับสรุปก็คือภายในสิบห้านาทีนะครับผมนะถ้าห้านาทีแรกเจ้าไม่เกิดนะครับผมนะเรือจะเกิดแทนนะครับผมนะถ้าครั้งที่สองเนี่ยเจ้าไม่เกิดนะครับผมนะเรือก็จะเกิดแทนนั่นเองนะครับผมนะฮะและห้านาทีสุดท้ายนะครับผมนะจะเป็นการันตีเจ้าเกิดแน่นอนนะครับผมนะฮะก็คือว่าโอกาสที่เรือจะเกิดเนี่ยมีอยู่แค่สองครั้งนะครับไม่ต้องไปนงไปนับนะครับผมว่าห้านาทีเจ้าจะเกิดสิบนาทีจะเกิดอะไรประมาณนี้ไม่ต้องไปนับนะครับผมนะมันจะมีโอกาสเกิดทุกๆห้านาทีนั่นเองนะครับผมนะถ้าโชคดีเนี่ยนะครับผมนั่งเรือเลยปุ๊บก็เกิดเลยก็มีนะครับผมนะถ้าโชคร้ายก็ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีก็อาจจะได้อยู่หนึ่งตัวนะครับผมนะประมาณนี้นะครับโอเคผมก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับข้อมูลห้าข้อนะครับผมนะที่คุณผู้ชมอาจจะรู้แล้วหรืออาจจะยังไม่รู้นะครับผมนะคุณผู้ชมรู้ข้อไหนแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะครับผมนะและที่สำคัญเนี่ยนะครับผมข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปนะครับผมนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าห้าข้อต่อไปนะครับผมใน อี พี ถัดไปเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะฮะฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอาจารย์จ้า
So you're still thinking.